วันนี้เราอยู่กับพี่เนียบอีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่ที่
โอ้
VPS Sale and Service หน้าอาชีวะนะครับผม
โอเคครับโอ้แดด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 ้
วันนี จะมารีวิวอะไรนะ
รถครับผมนี่มี Yamaha ครับผม
เออนะ เดี๋ยวเรามารีวิวโชว์รูมดีกว่าเลย
โอ้มีแดดด้วยครับผมแดดแดดครับแดดแดดแดด
เดี๋ยวพามาดูคันแรกครับผมเป็น Yamaha M Slash นะครับผม
นี่จะเป็น naked ฮะเกโย
เกียร์โยง
แดดซิล
สบอกสูบไดอาซิลนะครับผม
แดด
แล้วก็มีอะไร นี่เป็นรุ่นใหม่ครับผม ที่เพิ่งเปิดตัวครับผม
MT15 5
เป็น MT15 ครับผม เครื่องเดียวกับตัวนี้ครับผม R15
ใช่ครับ
บล็อกเครื่องเดียวกันเลยนะ นี่ครับผม ความแตกต่างครับผม ความแตกต่างนะ
อันนี้มี VVA ด้วยนะครับ VVA
ใช่ครับสองคันนี้ก็มี VVA ครับผม
แต่มันไม่บอกชื่อเฉยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับอันนี้จะเป็นยามาฮ่า
เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าว่าเป็นยังไงนะผม นี่มันก็จะเป็น LED ครับผมวันนี้ฝนเพิ่งตกนะ
ฝนตกแล้วสาวไม่มา
ใช่
เป็นไง
ไหนตรงไหนต่อ
แล้วก็อันนี้จะเป็น Yamaha Finn
นี่ครับผม Yamaha Finn
115 ซีซี
115 มันจะมีตัวหนึ่ง Spark 135
ไม่มีครับเดี๋ยว
อ๋อไม่มีเหรอ ทั้งว่าจำผิด
นี้ไม่มีในโชว์รูมนี้ไม่มีนะใช่
อะไรเนียบ
อันนี้เป็นฟินนะ
เข้าไม่ดูหน่อย
ฮะ
เข้า R15 ให้ดูหน่อย นะครับผมเดี๋ยวพี่เนียบเขาจะลองเข้าว่าเนียบสูงเท่าไหร่ครับ
160
160เหรอครับ ลองตั้งรถตรงๆครับผม จับเบรกด้วย แล้วผมส่วนสูงก็ ระดับปลายเท้านะ ถือว่ายังสูง160กว่าก็คล่อมได้แล้วเนาะ ใช่ ก็ไม่ต้องสูงอะไรมากผมก็160ก็ ใช้ได้ครับผม
โอ้ เดี๋ยวจะบอกอะ
หนึบดีนะ ผมยังอยากได้เลยเชื่อไหม ถ้าดูไกลๆอ่ะมันจะดูใหญ่เว้ย ลองขับเองคุณจะรู้ไหนเดี๋ยวผมจะลองคล่อมให้ดูนะ ถือหน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า ผมสูง170นะครับผม
เหมือนแบบ ว่าดีเลย โอเค
โอเค
ฝนตกกันละ
ฝนตกนะดูตรงนั้นฝนมันตกกันนะ
ฝอยเป็นฝอยเลย
เออนะเดี๋ยวเรามารีวิวคันต่อไป
เป็นอะไรครับ
เอาตัดเลยจัดเลย
คิวบีครับเป็นตัวเหลี่ยม ABS นะฮะ
ตัว ABS ครับ ราคาก็จะแพงกว่าตัวธรรมดานิดหนึ่งนะ
มีเดียว
มาดูได้ครับผมที่ศูนย์ VPS Sale and Service ครับผมหน้าอาชีวะนะ
ABS แกนสปอร์ต
ครับผม ใครที่ออกรถก็สนใจมาดูได้ครับผม
นี่ครับตัวอะไรครับ Aerox
ครับผมเป็นตัวเครื่องยนต์ยังไงครับอธิบาย
VVA VVA อ่ะนี่นะที่บอกสติ๊กเกอร์ที่บอก VVA Liquid Coolant ด้วยเนี่ย
ผม VVA เหมือนตัว R15 ครับผมนะ
VVA นะฮะ
เครื่องก็จะดูแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ อ้าวตัวต่อไปเลยครับคุณเนี่ยครับ
อันนี้เป็น ต่อไปก็จะเป็น
ซูเปอร์ไอนี้ ยี่ห้อ Honda
เออ
นี่ก็เป็นฟีโน่ครับผมดูความแตกต่างสองคัน แต่ความรู้สึกผมว่าฟีโน่สวยกว่านะ
เออ
โอเคนะ แล้วเองจะเอาลงช่องด้วยใช่ไหม
เขาของพี่อ่ะ
นี่เป็น Exciter 150
เอสเตอร์ก็ครอบครัวคือสปอร์ต
เหมือน Sonic ใช่ไหมของ Honda นี่ครับไฟท้ายเหมือน R3 นะ
เหมือนตอนไหน
นี่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลย ตอนนี้จับเลยครับผม
ต่อไปก็เป็นเอ็มสแลนนะอันนี้รีวิวอะไร
MC l a s ทุกคันครับผม
โอเค
ตัวนี้เป็นตัว Limited จะได้โช้คหลัง Öhlins ครับผมนี่
MT15 MT15 อันนี้ MT15 อันนี้
หน้ามันสวยเหมือนอันนั้นอะ MT09 นะ เห็นนี่เป็นช่อง ram air แบบเป็นช่อง ram air หล่อนะผม ไม่ใช่ใช้จริงนะ
อันนี้เป็น R15
ตัว gen ที่ 1 ของ V3 ครับผม 2017
โอ้
นี่ก็เป็น gen 2 ครับผม
VVA ได้ดูเด็ก VVA
ใช่
นี่เป็น R15 เหมือนกัน Yamaha
ตัวนี้เป็นสีเหลืองครับผม ตัวใหม่คือไอชุดใหม่คือเขาจะเอาสีแดงออกใช่ไหม แล้วก็ใส่สีเหลือง
นี่มี LC4V ได้เลย
คืออะไรครับ
มันคือแบบวาล์วอะไรบางอย่างสีวาล์ว LC4V A and S class ไม่ใช่ S
Assist Assist แล้ว ก็ Slipper Clutch
S slip S slip
ไม่ใช่ Assist Slipper Clutch
S slip ครับ
เออ นะ ก็นี่เป็น NMAX ครับผมตัวแรง
พลังเราดูต่อ
ตัวแรงครับผม อะไร
NMAX นี่ NMAX ก็มี
ใช่ NMAX ตัวแรงของ Yamaha ครับผม
ABS โอ้ตำรวจอะ
นี่คันนี้คุ้นๆไหม
โอ้ตำรวจเหรอ
คุ้นๆไหมคันนี้
ไหน
ตำรวจรถพ่อ
ฮะ
รถตำรวจไง
เออ
งั้นก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม แล้วอย่าลืมมาที่ศูนย์ Sales and Service นะครับผม VPS นะ
อันนี้ก็เป็นศูนย์คาวาซากิเก่านะ
หน้าอาชีวะ ใช่ผมเคยเป็นศูนย์คาวานะ ตอนนี้ได้ปิดไปแล้วครับผมเป็นศูนย์ Yamaha ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับ